ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เครือข่ายเพื่อคุณภาพชีวิตและสังคม ส่งกระจายเสียงในระบบ FM ความถี่ 92.5 MHz จากอาคารถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน